สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มารีวิวของฝากที่มาจาก เยอรมัน จากแอด คุยนัวหัวม่วน แล้วก็ sky ไลอันค่ะ ก็มีจากอีกที่หนึ่งก็คือน้องเนียง เนียงบ้านทุ่งเนียงเมืองกรุงค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องค่ะ ขาตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์ อันนี้มีไฟด้วยนะ ไฟมันอยู่ไหนเนาะ มาครบชุด อันนี้ค่ะ อันนี้มีไฟด้วย เดี๋ยวต้องหาหนุ่มๆมาประกอบให้ก่อน หนึ่งอย่าง อันนี้เป็นกาแฟ แล้วก็ โอ้ อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย นี่ มีเม็ดของ อันนี้คือ เขาเรียกอะไรนะแรดิชเหรอ เป็นเม็ดผัก แล้วก็มีช็อกโกแลต อันนี้ก็ช็อกโกแลตเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็ นี่มีเม็ดผัก มีเม็ดผัก แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นวิตามินที่มาจากประเทศเยอรมัน เยอรมนีเนาะ นี่แล้วก็มีชุดสวยๆ นี่คนอ้วนจะใส่ได้ไหมล่ะเนี่ย โอ้สีสวยถูกใจ แต่ขนาดจะใส่ได้ไหมต้องดูกันอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้อันนี้เป็นกางเกง นี่ ก็ ยังไม่หมดยังมีจากของ น้องเนียง รีวิวขอบคุณพร้อมกันเลย นี่อันนี้เสื้อสวยๆจากน้องเนียง เนียงบ้านทุ่งเนียงเมืองกรุง ก็ ขอบคุณกับของฝากนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ